เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย ตั้งแต่ก้าวแรกจนกระทั่งถึงก้าวสุดท้ายที่เขาเดินทางกลับ ต้องมีความปลอดภัยและมีความประทับใจในการที่ได้รับการต้อนรับ อย่างดี จาก ทุกๆคน ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ได้มีส่วนในการช่วยเหลือให้วันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งของประเทศไทย แล้วก็หวังว่าจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งต่อๆไปจากอีกหลายๆนโยบายของรัฐบาลนี้ครับ ขอบพระคุณครับ
จากนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการท่องเที่ยวให้เป็นหนึ่งรายได้ของประเทศสร้างบรรยากาศการค้าการลงทุนที่จะสร้างฐานเศรษฐกิจของชาติให้แข็งแรงและพัฒนาสู่ความมั่นคงต่อไป ทั้งนี้จะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการสนับสนุนส่งเสริมขับเคลื่อนนโยบายนี้อย่างเต็มกำลังโดยเฉพาะความมั่นคงปลอดภัยซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการเลือกสถานที่ท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวเป็นปัจจัยที่ส่งผลถึงความเชื่อมั่นของธุรกิจการท่องเที่ยว และตัวชี้วัดความสำเร็จของนโยบายรัฐบาล สำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานด้านความมั่นคงความปลอดภัยของประเทศได้ขานรับเอานโยบายของรัฐบาลมาขับเคลื่อนอย่างจริงจังเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม โดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมภาพลักษณ์ความมั่นคงปลอดภัยและการอำนวยความสะดวกด้านการท่องเที่ยวให้กับเมืองท่องเที่ยวเป็นสำคัญ เมืองพัทยาคือเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญระดับโลกเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวที่แวะเวียนเข้ามาสัมผัสกับบรรยากาศที่น่าประทับใจ รวมถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวตลอดทั้งปีจึงเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนส่งเสริมการท่องเที่ยวและความมั่นคงปลอดภัยในเมืองพัทยาแห่งนี้ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์และส่งเสริมการท่องเที่ยวที่มีชื่อว่า เมืองพัทยาปลอดภัย นักท่องเที่ยวอุ่นใจ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความร่วมมือของทุกองค์กรหน่วยงานในการส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดบรรยากาศความปลอดภัยในเมืองพัทยาแห่งนี้และเป็นในทิศทางเดียวกัน อันจะเกิดเป็นความเชื่อมั่น กลายเป็นความอุ่นใจของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ส่งต่อสู่ชื่อเสียงของประเทศต่อไป ภายใต้ความร่วมมือของทุกองค์กรที่มุ่งเน้นสร้างความปลอดภัยในพื้นที่น้อมนำเอานโยบายของรัฐบาล ขับเคลื่อนงานด้านความมั่นคงปลอดภัยในเมืองพัทยาแห่งนี้ ตำรวจภูธรภาคสองจังหวัดชลบุรีเมืองพัทยาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกรมเจ้าท่ามณฑลทหารบกที่สิบสี่ตำรวจท่องเที่ยวตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ตำรวจทางหลวงตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี คณะกตตรสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยามูลนิธิสว่างบริบูรณ์และองค์กรภาคประชาชน พร้อมที่จะนำความสุขความปลอดภัยให้เกิดกับนักท่องเที่ยว ประชาชน และสังคมในพื้นที่แห่งนี้ ภายใต้ชื่อกิจกรรมที่มีชื่อว่า เมืองพัทยาปลอดภัย นักท่องเที่ยวอุ่นใจ